สูตรเด็ดการทำผัดกระเพราให้เผ็ดหอมร่อยทำไม่ยากเลยค่ะเพื่อนๆวันนี้แอนจะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูผัดกะเพรารวมมิตรสูตรพริกแห้งเผ็ดเผ็ดหอมหอมร่อยๆกันค่ะใครที่ชอบผัดกระเพราแบบเข้มข้นเผ็ดหอมร่อยถึงเครื่องได้สูตรนี้บอกเลยว่าร่อยติดใจข้าวหมดหม้อแน่นอนหวานแล้วก็ไปเตรียมวัตถุดิบสำหรับทำเมนูผัดกระเพราของเรากันเลยค่ะวันนี้แอนจะใส่เป็นหมึกกุ้งแล้วก็แหนมค่ะเพื่อนๆไปทำกันเลยค่ะเพื่อนๆนำพริกแห้งกับกระเทียมไปผัดในน้ำมันให้สุกหอมเคล็ดลับของแอนก็คือจะใช้เป็นพริกแห้งคั่วไม่ไหม้ค่ะเพื่อนเพื่อนจะใช้เป็นพริกจินดาหรือว่าพริกขี้หนูก็ได้แล้วแอนก็จะปรุงรสซอสสำหรับทำผัดกะเพราก่อนเลยค่ะปรุงซอสก่อนแบบนี้จะทำให้น้ำซอสของเราเข้มข้นมากๆค่ะปรุงรสแล้วก็ผัดซอสให้เหนียวข้นแบบนี้เลยค่ะเพื่อนเพื่อนก็ชิมรสปรุงรสตามชอบได้เลยจากนั้นก็ใส่เครื่องที่เตรียมไว้ลงไปได้เลยค่ะใส่หมึกกุ้งแล้วก็ตามด้วยแหนมลงไปแล้วก็ผัดทุกอย่างให้เข้ากันแอนลวกหมึกกับกุ้งมาเรียบร้อยแล้วเวลาเอามาผัดแบบนี้ก็ไม่ต้องกลัวน้ำในตัวหมึกกับกุ้งออกมาทำให้ปรุงง่ายแล้วก็ไม่ต้องปรุงไรเพิ่มเลยค่ะผัดให้เข้ากันดีจากนั้นก็ปิดท้ายด้วยใบกระเพราเด็ดสดจากสวนหอมๆเลยค่ะเพื่อนๆกะเพรามีปลูกไว้ติดบ้านบอกเลยว่าไม่ผิดหวังค่ะพอใส่ใบกระเพราลงไปกลิ่นก็ยิ่งหอมมากๆเลยค่ะเพื่อนๆดูความเข้มข้นเครื่องแน่นสิคะน่าทานมากๆเวลาที่แอนอยากกินผัดกระเพราแบบเผ็ดๆหอมๆแอนก็จะทำสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนเพื่อนเพื่อนคนไหนมีเคล็ดลับทำผัดกระเพราแบบร่อยๆก็สามารถแนะนำแอนกันได้ค่ะมาแชร์เคล็ดลับร่อยๆด้วยกันค่ะเพื่อนๆเอาเป็นว่าตอนนี้ก็อดใจไม่ไหวแล้วค่ะผัดไปท้องก็ร้องน้ำลายก็ไหลไปเดี๋ยวตักผัดกระเพราไปราดข้าวสวยร้อนๆของเรากันเลยดีกว่าเวลาหิวหิวนึกเมนูไรไม่ออกก็ต้องจัดเมนูกะเพราทุกครั้งเลยจริงๆค่ะเพื่อนๆผัดกระเพราวันนี้แบบเครื่องแน่นๆจุกๆน่าร่อยมากๆเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปชิมพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะเพื่อนๆหญิงได้ข้าวสวยร้อนๆควันวูวูแบบนี้บอกเลยว่ามันร่อยได้แรงอกค่ะเพื่อนๆมาค่ะมาค่ะเพื่อนๆตักข้าวสวยร้อนๆมาร่อยจังหู้ด้วยกันค่ะ
ดี ได้ ค่ะ เดี๋ยว